โอเคครับทุกคนมาอีกสักแมตช์หนึ่งนะฮะจะทดสอบพลังลิงลมของเรานะครับเราเปลี่ยนเอาป๋องกพลมาเล่นหน้าซ้ายนะครับผมหน้า2หน้า3โอ้โหหน้าเยอะเหลือเกินเน้นหน้าครับ เวลูนี่สโคแต่ละตัวลูนี่อาจจะเจอป๋องกพลนะ ไปแล้วเทอรี่องรีป่าแล้วป๋องกพลตัดเข้ามาซ้ายป๋องกพลหายป๋องกพลเบียดแล้วป๋องกพลลูกนี้เข้าขวาปั่นโค้งๆโอ้โหชนคานสีดานมาแล้วป๋องกพลป๋องกพลไปแล้วครับป๋องกพลป๋องกพลป๋องกพลไปแล้วฮะ ป๋องกพลหลบโอ้โหเชี่ยลิงลมเชี่ยลิงลมไปแทงได้แล้วป๋องกพลหลุดป๋องกพลเข้ายิง ลิงลมมหาปลัย เกินไอคนตั้งพลังอ่ะให้เกินบ้าเปล่าปกติผมเตะบอลกับพี่ป๋องบ่อยนะแต่ก่อนลิงลมจริงครับตามฉายาเลยครับเป็นลิงแล้วก็เป็นลมนะฮะ